สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูชมพู่ในรายวิชาดนตรี-นาฏศิลป์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการกำเนิดของเสียง เด็กๆรู้ไหมคะว่าเสียงที่อยู่รอบตัวของเด็กๆมีมากมายหลายเสียงเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเสียงเหล่านี้มีแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันอ่าเรามาดูกันสิว่าสามารถแบ่งได้อย่างไรไปดูกันเลย
แหล่งกำเนิดของเสียงสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น เสียงลูกไก่ เสียงกบ เสียงฝนตก เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงรถไฟ เสียงดนตรี เสียงโทรศัพท์ สรุปได้ว่า แหล่งกำเนิดเสียงแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น เสียงฝนตก เสียงฟ้าร้อง และเสียงจากสัตว์ แหล่งกำเนิดที่สองคือ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงจากยานพาหนะ เสียงจากเครื่องดนตรี วันนี้ครูชมพู่มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆด้วยนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า เสียงอะไรเอ่ย ข้อหนึ่ง เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรเอ่ย ข้อสอง เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรเอ่ย ข้อสาม เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรเอ่ย ข้อสี่ เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรเอ่ย ข้อห้า เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรเอ่ย
ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ คำตอบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เสียงที่เด็กๆได้ยินเมื่อสักครู่มีเสียงอะไรบ้างคะ เด็กๆสามารถส่งคลิปวิดีโอคำตอบมาให้คุณครูทางช่องทางด้านบนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ